ยูเครนกลัวรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของรัสเซีย ยอมรับสุดแข็งแกร่งเชื่อ สั่งผลิตอาวุธเพิ่มเท่าทวีคูณ เผยซอยกูรับงานสำคัญโดยตรงจากปูติน จากที่สถานการณ์การสู้รบค่ะระหว่างรัสเซียกับยูเครนย่างเข้าสู่ปีที่สาม เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย ขณะที่ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายรัสเซียค่ะจะได้เปรียบกว่ายูเครนพอสมควร ทั้งยังมีการสับเปลี่ยนผู้มีอำนาจควบคุมกองทัพที่มีนัยสำคัญอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ท็อปวอลค่ะมีการออกมารายงานว่าในยูเครนกำลังแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการเสนอชื่ออังเดรเบลูชอฟของประธานาธิบดีรัสเซียให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับเคียฟโดยสิ้นเชิง หากใครให้การคาดการณ์เกี่ยวกับองค์ประกอบของกลุ่มอำนาจของรัฐบาลรัสเซีย ก็ไม่มีใครพิจารณาเบลูชอฟอย่างแน่นอน ขณะนี้มีกระแสความคิดเห็นและการประเมินเกี่ยวกับผลของรัฐมนตรีคนใหม่เวอร์คอฟนาราดาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย โดยกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับยูเครน สถานการณ์ดังกล่าวได้รับความคิดเห็นจากกลุ่มต่างๆของเวอร์คอฟนาราดา ดังนั้นพรรคบัสคิฟชินาของตีโมเชนโก จึงระบุว่าการแต่งตั้งเบลูชอฟเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับยูเครน ตัวแทนของระบอบการปกครองของเคียฟค่ะให้การประเมินดังกล่าว เนื่องจากพวกเขามั่นใจในขั้นตอนใหม่ของการเพิ่มปริมาณการผลิตอาวุธ และอุปกรณ์ทางทหารในรัสเซีย ซึ่งแม้แต่คู่ต่อสู้ยังมองว่าเบลูชอฟเป็นผู้บริหารธุรกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งในเคียฟค่ะพวกเขากล่าวว่าเบลูชอฟจะเริ่มทำงานด้วยกิจกรรม สาม ประการกับองค์กรอุตสาหกรรมการทหาร ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของผลผลิตผลิตภัณฑ์ทางทหาร อังเดรเบลูชอฟเชื่อมโยงอย่างแม่นยำกับความจริงที่ว่าอุตสาหกรรมการทหารจะพัฒนาอย่างมีนัยสำคัญยิ่งขึ้น โดยจะดึงภาคส่วนอื่นๆของเศรษฐกิจไปด้วย ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมทวได้มีการออกมารายงานว่าดมิทรี เปสคอฟ เลขาธิการสื่อมวลชนของประธานาธิบดี โดยมีการเปิดเผยค่ะถึงการตัดสินใจเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมทำโดยวลาดิเมียร์ปูติน เขาตัดสินใจว่าแผนกนี้ควรเป็นหัวหน้าของพลเรือนไม่ใช่ทหาร ตามข้อมูลของเปสคอฟค่ะการแต่งตั้งเบลูชอฟเป็นหัวหน้าแผนกทหาร น่าจะช่วยเปิดกระทรวงสู่นวัตกรรมและแนวคิดขั้นสูง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจำเป็นในการบูรณาการเศรษฐกิจของกลุ่มอำนาจเข้ากับเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเบลูชอฟสามารถช่วยได้ อย่างไรก็ตามค่ะ การแต่งตั้งในครั้งนี้จะไม่กระทบต่อองค์ประกอบทางทหารแต่อย่างใด หัวหน้าเสนาธิการทั่วไป วาเลรีเกราซิมอฟ ยังคงดำเนินกิจกรรมของเขาต่อไป ตัวแทนของเครมลินค่ะกล่าวว่าส่วนองค์ประกอบทางทหารการแต่งตั้งครั้งนี้จะไม่เปลี่ยนระบบพิกัดในปัจจุบันแต่อย่างใดองค์ประกอบทางทหารเป็นสิทธิพิเศษของเสนาธิการทหารบกมาโดยตลอดเขาจะดำเนินกิจกรรมต่อไปยังไม่มีการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้สำหรับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ ซอยกูได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงแห่งรัสเซียซึ่งนิโคลาย ปาตรุชอฟลาออกนอกจากนี้ค่ะซอยกูก็จะได้ดูแลงานของหน่วยงานบริการส่วนกลางเพื่อความร่วมมือทางทหารและทางด้านเทคนิคซึ่งถูกถอดออกจากการนำของกระทรวงกลาโหมและจะมอบหมายใหม่ให้กับประธานาธิบดีโดยตรงซอยกูจะรับผิดชอบงานของ เอฟ เอส เอ็ม ที ซี